เชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยและมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานานคืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชและเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดลอ่องขุนดอยตุงภูชีฟ้าเชียงแสนแม่สายน้ำตกขกุนกรแต่ก็มีสถานที่ท,ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนําสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะที่ใกล้มหาวิทยาลัยรา,ยราชภัฏเชียงรายนะคะคือบ้านดํานางแรค่ะบ้านดํานางแรนะคะอยู่ที่หมู่ที่13ตําบลนางแรออาเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะห่างจากมหาวิทยาลัยรา,ยราชภัฏเชียงราย500เมตรนะคะบ้านดํานางแรเป็นบ้านของอาจารย์ทวันดัชนียังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเยี่ยมชมบ้านของท่านได้นะคะ ดานางแลเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามบ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่414หมู่13ตำบลนางแลออาเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายไปประมาณ2กิโลเมตรสำหรับการเดินทางไปบ้านดำขับรถจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ ตรงไปเลยบริษัทแบ๊บซี่ไปประมาณ200เมตรเจอป้ายบ้านแม่ภูคาหมู่ที่13ตําบลนางแ,งแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซอยหนึ่งขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้านด็อกเตอร์ทวันดัชนีแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะเชิญชมท่านเลยค่ะ ดัชนีปัจจุบันอายุ62ปีเกิดเมื่อวันที่27กันยายนพุทธศักราช2482ที่จังหวัดเชียงรายเป็นบุตรของนายสีและนางบัวคำดัชนีเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องส4คนมีบุตรชายหนึ่งคนบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเป็นบ้านส่วนบุคคลตัวบ้านจะมีทั้งหมด32หลังในพื้นที่39ไร่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน คิดเองออกแบบเองบ้านอาจารย์ถวันสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2518ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่อาจารย์ถวันเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ทวันดัชนีได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางเห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมายและนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ทวันดัชนี ประวัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนับแต่เรียนสําเร็จชั้นมันธยมที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์ถวันได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียนพอช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงรายและเป็นนักเรียนพอช่างดีเด่นด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำฉับไวภาพวัดเบญจมาบพิษได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาตินครโตเกียวประเทศญี่ปุน่นและแสดงในนิทรรศการศิลปะ ร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทยค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะเยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ทวันดัชนีนะคะได้สะสมของไว้ในที่ในโดมนะคะเชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ เราไปเยี่ยมชมโดมต่อไปกันเลยนะคะเมื่อจบจากโรงเรียนพอช่างในปีพุทธศักราช2500อาจารย์ถวันได้เดินตามแนวของดำรงวงอุปราชจิตกรรุ่นพี่ นักเรียนทุนจากลำปางซึ่งเป็นผู้จุดป,ประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตกรรมปรติมากรรมมหาวิทยายลัยศิลปกรภายใต้การอำนวยการสอนของาศาสตราจารย์ศิลป์พีรศีและสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวันพัฒนางานจากภาพวาดเหมือนจริงไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทยแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ถวันดัชนี กับพลตรวจตีหมอมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและวิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์ทวันดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจำนวนไม่กี่คนของมหาวิทยายลัยศิลปรกรในขนาดนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้วจะได้เพียงอนุปริญญาและหลังจากสํำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยศิลปาก,กรแล้วด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรสีคณะบดีในเวลานั้นอาจารย์ทวันได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เป็นเวลา5ปีที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนนธอร์แลนด์ภาพลักษณ์ของอาจารย์ทวันดัชนี ภาพลักษณ์ของอาจาร,รย์ทวันดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือชายร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีคลามเข้มมีเขี้ยวเล็บกระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับนับตั้งแต่อายุ55ปีไม่เคยใส่เครื่องประดับกายชนิดใดเลย รูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัดของอาจารย์ถวันดัชนีที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะกินน้อยนอนน้อยทำงานมากมีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัยตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายามุกหรือสิ่งเสพติดใดๆเป็นคนตรงไปตรงมามองโลกนี้แง่ดีมีอารมณ์ขัน อาจารย์ถวันศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึง้งปฏิบัติตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูปจึงสามารถนำปรชำัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิละปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าหากันในยุคป,ปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจารย์ถวันดัชนีมีโภคทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมากในความรู้สึกของคนทั่วไปแต่สำหรับอาจารย์ถวันแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดเงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักเขายังคงเป็นอาจารย์ถวันดัชนีผู้มีชีวิตเรียบง่ายนอบน้อมถ่อมตนยังคงกินน้อยนอนน้อย ทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิมอาจารย์ถวันพันเงินส่วนใหญ่ไปทําประโยชน์แก่วงการศิลปะทั้งการศึกษาและการสร้างสรรค์เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะให้ความสัมพันธ์แก่ศิลปะและการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตนเขาทุ่มเทเวลาส่วนมากฟูมฟักศิลปะสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแลที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิด ให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100ร้อยไร่ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคเหนือกว่า25หลังและอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลังสำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้านซึ่งเป็นผลงานสร้างสารรค์ของช่างท้องถิ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้อาจารย์ทวันดัชนีใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า25ปีตลอดระยะ25ปีที่ผ่านมาอาจารย์ทวันดัชนีอยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสรรค์ศิลปะทั้งช่างในท้องถิน่นและภาคอื่นๆของประเทศไทย เือเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศิลปะอย่างเป็นรูปธรรมมีผลงานศิลปะหลากหลายออกสู่สายตาสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและยังได้บริจาคเงิน12ล้านบาทจัดตั้งมูลนิธิทวันดัชนีตั้งแต่ปีพุทธศักราช2539ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้สนับสนุนการศึกษาของสถาบันที่ทวันเคยเกี่ยวข้องได้แก่ โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายวิทยาเขตพอช่างและมหาวิทยาลัยศิลปากรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์สถาบันละสิบทุนตลอดมาจนถึงปัจจุบันทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทยโดยดรกมลทัศนายชลีศิลปะแห่งชาติทุนวิจัยแก่มูลนิธิมอมหวงมานิส ชุมสายนะอายุทยาทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตีหม่อมหลวงราชวงศ์ครุตริ์ปราโมทมูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์องคมนตรีรัฐบุรุษมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสำนักง,งานศิลปะวัฒนธรรมสถาบันราชพัชเชียงรายบุรณะปฏิสังขรณวังพญาไทยกรุงเทพ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและล่มลื่นได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำของอาจารย์ถวันจะชนีที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ท่านสามารถเยี่ยมชมได้คือบ้านดำนะคะที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชพัฏเชียงรายค่ะ